สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพย์วรีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงกับ Channel ตำหนักดวงนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ พฤษภาคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีมีนค่ะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ เราดูเรื่องของการเงินการงานของชาวมีนกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และควรจะแก้ไขและ ปรับปรุงเดินทางต่อไปอย่างไรนะคะ ใบแรกขึ้นมา <coughs> ห้าดาบนะคะ แล้วก็ราชาดาบค่ะ ต่อมาเป็น Hermit นะคะ แปดไม้เท้าค่ะ ด้านบนเป็น Chariot และหนึ่งไม้เท้าค่ะ บทสรุปค่ะ เป็น ราชาเหรียญนะคะ วันนี้นะคะก็การเงินการงานของชาวราศีมีนนะคะ ด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีไพ่แปดไม้เท้าใช่ไหม ถ้าข้างล่าง ถ้าข้างล่างเป็นงาน แล้วไปจบลงด้วยเหรียญนะ ความโชคดีทางการเงินนะคะ ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ นั่นแสดงว่ามาถูกทางแล้วนะคะ ถามว่ามาถูกทางแล้วเหรอ เพราะว่าห้า ห้าดาบมันแปลว่าดื้อ มันแปลว่าทิฏฐิ อ่า ความเอาแต่ใจ อ้าว คนดื้อสิ มันถึงจะจะประสบความสำเร็จแบบที่ ที่คนอื่นเขาทำกันไม่ได้นะคะ ทีนี้ห้าดาบเนี่ย มักจะมาจากการต่อสู้ดิ้นรน อ่า แบบที่ แบบที่ความคิดแตกแยกจากคนอื่นน่ะ มุมมองของเราที่ ที่เราทำที่เราเป็น ดูไม่เหมือนคนอื่น ดูไม่เหมือนใคร แล้วก็ แต่วันนี้ก็มาถูกทางนะ ไอ้ดื้อดันทุรังเนี่ยแหละ ไอ้ความดื้อที่มันมีอยู่ในตัวเราอะ จะส่งผลทำให้เราอะประสบความสำเร็จ จะพบเจอหนทางใหม่ๆที่นำไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ แต่ ขาดเพื่อนนะ เราจะเห็นได้ว่าเพื่อนนี่หันหลังให้หมดเลย นะคะ มีเพื่อน อ่า อยู่ไกลๆสองคนนะ เขาทิ้งดาบแล้วเขายอมแพ้แล้ว แต่นี่ยังหอบเอาดาบพลุงพลังแบกเอาไว้บนบ่าอยู่เลยนะคะ อ่า ราชาดาบนะคะ ก็ยังบอกว่า โผงผางมุทะลุ อ่า วาจาคำพูดอะไรมันดูแบบ ดู ดูไม่นุ่มนวลอ่ะ ดูไม่อ่อนหวาน ดูไม่มีเสน่ห์อ่ะ เพราะวันนี้เนี่ยการงานรุ่งดีนะ แต่ดันขาดเสน่ห์ เออ ไอเสน่ห์เนี่ยนะ มัน มันเป็นเรื่องของศิลปะนะ ถ้าจะถามว่าคุณผิดหรือคุณถูก บางทีคุณยึดเอาความถูกต้องอย่างเดียวนะ ถูก ถูก ถูกไปหมดสักคนเดียว คนอื่นเขาก็ปล่อยให้คุณถูกอะไร แต่ไม่ครบอ่ะ ค่อยๆทบทวนตัวเองดีๆ แต่ถ้าวันนี้ถ้ารู้สึกว่าเพื่อนยังเยอะแยะให้ระวังเพื่อนไว้นะ เพราะว่าวันนี้ห้าดาบมันหมายถึงว่าคนที่มีความคิดขัดแย้งกันกับเรา เพื่อนอาจจะ ในในความเป็นเพื่อนเนี่ย เพื่อนที่ดีต้องกล้าเตือนกัน กล้าที่จะบอกจุดบกพร่องของเรา แล้วเราก็จะต้องไม่โกรธอ่ะ เออ เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เราเป็น เราเป็นคนที่เพื่อนจะสบายใจหรือวางใจได้ไหม ถ้าเกิดว่าเขาพูดจุดบกพร่องของเราแล้วเราทำใจที่จะ ไม่โกรธแล้วพร้อมที่จะปรับปรับปรุงได้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ถ้า ถ้าคุณคิดว่าเพื่อนไม่กล้าพูดกับฉันเรื่องนี้ เพราะกลัวฉันโกรธ ถ้าคุณยังคิดอย่างนั้น หมายถึงว่าเอาคุณตัวคุณเองเป็นกระจกสะท้อนไป ถ้าคุณยังคิดอย่างนั้นก็แสดงว่า นะ เรายังมีอัตตา เรายังมีอีโก้อยู่ในสายตาของเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นลองบอกกับเพื่อนซิว่าให้บอกอ่าจุดอ่อนนะของของการทำงานของเราดูนะคะ หรือของตัวเราดูนะคะ เพื่อที่จะ นำเอาจุดอ่อนนี้ไปพัฒนาต่อไปอ้นว่าความคิดคุณน่ะไอความดื้อรั้นดันทุรัง แล้วก็ฟันฝ่าสู้ชีวิต แล้วก็อดทนไม่ท้อถอย อดทนทำอ่ะ นะคะ อดทนทำงานเนี่ย จะได้เห็นได้ว่าแปดไม้เท้าเนี่ย คือมันเป็นงานที่คุณชำนิชำนาญมีความสามารถพอตัวไอ้คนเก่งคนที่มั่นใจในตัวเองเนี่ย มันก็ต้องมีความสามารถพอตัว ต้องรู้จักงานของตนเองดีนะ ดีพอเนี่ย มันจึงจะ รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า แล้วก็ก้าวหน้าจริงๆ เพราะว่ากำลังจะมีงานใหม่ มีเรื่องใหม่ๆ บททดสอบใหม่ๆ มาให้รับมือนะคะ ระวังจะต้องถูกส่งไป อบรม อบรมทางด้านวิชาการ อบรมหาเทคนิควิธีการหรือนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อที่จะเอามาใช้กับงาน ซึ่งจะบอกว่าคุณไม่ชอบ <laughs> คุณไม่ชอบเพราะว่า จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าชอบอยู่สงบสงบไม่ชอบเรื่องมากคนมากความ อาจจะดูขาดเสน่ห์ไปนิด อาจจะดูไม่ friendly ไม่ไปเจาะแจ๊อะไรกับใคร แต่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองสงบดีแล้ว ทำงานให้ถูกต้องดีงามของตัวเองไป อ้นก็ว่าก็ทำได้นะ มันขึ้นอยู่กับนิสัยคนด้วย แต่ถ้ารู้สึกเหงา และขาดเพื่อนก็ไปเติมเสน่ห์เอานะคะ เป็นเป็นเรื่องเฉพาะตัวน่ะ อ้นก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าไอไออาการอย่างนี้มันทำให้คุณสุขหรือคุณทุกข์นะ เพราะว่าแต่ละคนสุขทุกข์มันแล้วแต่เหตุการณ์น่ะมันไม่เท่ากัน แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องการเงินการงานกำลังขาขึ้นค่ะ ทั้งสองอย่างเลย งานก็ไปได้สวยนะ แล้วก็เงินก็ไปได้ดีนะคะ รวมถึงว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะ เอ่อ ผู้ใหญ่เห็นฝีมือนะ แต่ว่าคุณก็อาจจะเกิด ความไม่ลงรอยกับผู้ใหญ่ คุณรู้ว่า ทำอะไรใช่ไม่ใช่ควรไม่ควร คือเมื่อกี้ที่อ้นบอกว่าคุณรู้จักงานของตัวเองดีอ่ะ ดีกว่าผู้ใหญ่ดีกว่าหัวหน้าเราซะอีก เพราะเราเป็นคนทำงานเองเนาะ แต่ว่า <coughs> ถ้าอยากจะอธิบายให้เขาเข้าใจนะคะอ้นว่าการให้ผู้ใหญ่เข้าใจในเนื้องานของเราจุดประสงค์วัตถุประสงค์เป้าหมายในสิ่งที่เราทำ ถ้าคุยได้มันก็ บรรยากาศการทำงานมันก็คลี่คลายนะคะมันก็ผ่อนคลายไปขาดเรื่องเดียวเรื่องเสน่ห์วันนี้เรื่องเสน่ห์และเพื่อนฝูงที่จริงใจนะ ต่อมาต่อมา เป็นเรื่องของความรักของชาวราศีกุมนะคะสับไพ่เรียบร้อยแล้วก็ได้สองดาบขึ้นมานะคะ ด้านล่างเป็นแฮงแมนค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ สองถ้วย ราชาไม้เท้าค่ะแล้วก็อ้าว The Star มาอีกแล้วนะคะ The Moon เป็นบทสรุปนะคะ ดาวจันทร์นี่พอเวลาอ้นมองเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะจะดีกว่าเรื่องการงานเวลาที่ไพ่พระจันทร์ขึ้นนะคะแม้ว่าไพ่พระจันทร์เนี่ยในไพ่ยิปซีมันหมายถึงความเครียดนะความเครียดไม่กระจ่างสดใสความกังวลใจเพราะพระจันทร์มันโผล่มาตอนกลางคืนมันไม่เหมือนพระอาทิตย์ไงพระอาทิตย์มันเคลียร์สว่างกระจ่างสดใสนะแต่ทีนี้ก็ไม่แย่ มันหมายถึงจินตนาการความรักและความคิดถึงด้วยเวลาคิดถึง มันก็ มันก็ทั้งสุขทั้งทรมานนะก็เป็นช่วงที่อาอาจจะต้อง คู่รักนะคะแบบข้าวใหม่ปลามันเนี่ยอาจจะ อยู่ห่างไกลกันนะอยู่ห่างไกลกันแยกกันอยู่แล้วเสร็จแล้วถ้าจะยิ่งแย่ไปกว่านั้นก็คือ มีเรื่องที่ ค้างคากันน่ะมีเรื่องที่ยังติดขัดค้างคาในใจยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้เคลียร์ เหมือนกับบางคนอ่ะทะเลาะกันไปแล้วก็ไปถึงช่วงที่อยู่ไกลกันพอดีมันก็เลย อ่า รู้สึกเหงามากขึ้นกว่าเดิมนะคะรู้สึกแย่รู้สึกมีความทุกข์นะคะ ความคิดถึงอะไรอาวรณ์ก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็ยังมีเรื่องที่เรายังไม่ได้เคลียร์กันอ่าก็ยังค้างคาอยู่นะเป็นแบบนั้นเป็นต้นถ้าเกิด ใครก็ตามร้อยรัดคุณเอาไว้ด้วยคำมั่นสัญญานะแล้วก็คุณคุณหวังเอาไว้คุณรอคอยใครบางคน ให้เขากลับคืนมานะคะอ้วนจะบอกได้เลยว่าควรที่จะวางแผนเดินหน้าต่อ นะ สองดาบเนี่ยมันหมายถึงว่าเราเราเราปิดตานะเราอดทนเราฝึกฝนเราเต็มไปด้วย ความชั่งใจเลือกระหว่าง ระหว่างชีวิตรูปแบบหนึ่งกับอีกรูปแบบหนึ่งนะคะอยู่ในทางสองแพร่งสอง อ่า ถึงทางแยกอะ ถึงทางแยกที่เราต้องเลือกเอาว่าเราจะเดินเอาทางไหน แล้วมันก็ยังเลือกไม่ได้ ยังคิดไม่ตกนะคะ Hanged Man ขึ้นนะ แต่ Hanged Man เนี่ย ในขณะเดียวกัน Hanged Man วิธีแก้ปัญหาก็คือมองในมุมกลับกันค่ะว่า จริงๆแล้วการได้ครอบครองอะ การได้ครอบครองมา มันอาจจะไม่ได้มีความสุขแบบที่เราจินตนาการ สิ่งที่เราจินตนาการนั่นแหละก็ร้อยรัดตัวเราเองนะคะ อันนี้สำหรับคนที่อยากดูเรื่องเรื่องของความรักนะ แล้วก็มีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่นะคะ มันเห็นว่ามันมีความหวัง มีความหวังว่าจะมีใครสักคนหนึ่ง อ่า กลับเข้ามาในชีวิตแล้วมาพูดคุยกันเหมือนเดิมอย่างเดิมนะคะ แล้วก็มีความคิดถึงนะคะ ดาว อ่า พระจันทร์ ไพ่พระจันทร์มีความคิดถึงอยู่ เอ่อ สองถ้วยวันนี้เนี่ยมันอยู่ในใบของปัญหา ปกติถ้า ถ้ามันไปอยู่ในที่อื่นตำแหน่งอื่น อ้นจะตีว่าความรักวันนี้ดีสดชื่น คนที่คุณหมายปองหรือแอบเล็งมีใจตรงกัน แต่มันไม่ใช่ มัน วันนี้มันอยู่ในไพ่ใบปัญหา เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่มันอยู่ในปัญหามันก็ต้อง มันก็แปลว่า อยากมีชีวิตคู่ อ่า อยากมีชีวิตคู่ที่ดีที่สงบสุขแต่ยังไม่เจอคนที่แมทกันจริงๆนะคะ อันนี้คือในเรื่องราวของความรักนะ คนมีคู่ครองอยู่แล้วอ้นว่าคงไม่ต้องดูอะไรเยอะนะคะ ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรเวลาแฮงแมนมันขึ้นแล้วก็แบบไพ่ การงานอะไรต่างๆมันขึ้นอย่างเงี้ย มีสตาร์ขึ้นอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องแบบแตกหักอะไรกันนะคะ ก็ยังอยู่เรื่อยๆเนิบๆได้อย่าง อย่าง อย่างปกตินะ คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แต่ว่าเนี่ยแหละ คนที่กำลังอยู่ใน มี มี มีความ เขาเรียกว่าโสดมานานอะนะคะ มีสถานะโสดมานานเนี่ย วันนี้อาจจะต้องคิดหนักสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะต้องทบทวนหนักๆสักนิดหนึ่งว่ามีอะไรเป็นเครื่องร้อยรัดพันธนาการไม่ให้เรา move on ได้นะ ก็หมดแล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วยกดไลค์และ Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวง ส่วนเพจนะคะ มีเพจที่ชื่อว่าทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ ก็ติดตามข่าวสารได้ที่เพจด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับอ้นแอดไลน์มาค่ะ ที่ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty E W M Y B E A U T Y นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ